ณ หมู่บ้านหนองกะปิ ตำบลคลองส้มโอ จังหวัดมหานคร มีชายหนุ่มผู้เป็นที่รักของชาวบ้านนามว่า ไอ้แหลม เขาเป็นคนอารมณ์ดีปากกล้า แต่หัวใจอ่อนแอ เหมือนขนมปังแช่น้ำมะพร้าว ส่วนเพื่อนสนิทของเขาคือยายทองใบ หญิงแก่ที่พูดจาเสียดแทงใจดำจนเด็กในหมู่บ้านต้องยกมือไหว้ทุกครั้งที่เห็นเธอ วันหนึ่งไอ้แหลมเดินเล่นรอบหมู่บ้านพร้อมกับหมาขี้เหร่ที่ชื่อว่า เจ้าตูบ เพราะมันชอบไล่กัดตูดชาวบ้าน และแล้วเขาก็ไปเจอกับแมวตัวหนึ่งนอนแผ่หลาอยู่หน้าบ้านนางสาวบัวบาน หญิงสาวหน้าตาสวยราวกับเทพธิดาที่ถูกสาปให้มาเกิดในหมู่บ้านหนองกะปิ เฮ้ย แมวตัวนี้หน้าตาดีกว่าตูบอีกนะ ไอ้แหลมพูดออกมาโดยไม่คิดอะไร แต่ตูบฟังแล้วสะดุ้งโหยง กรี นายดูถูกฉันเหรอ ฉันก็เคยเป็นดาวโรงเรียนนะเฟอ เจ้าตูบตอบกลับแบบหน้าตาเฉย ใช่แล้วหมาตัวนี้พูดได้ บัวบานหันมองไอ้แหลมและถามว่า นี่ นายคุยกับหมาอยู่เหรอ เปล่าครับผมแค่พูดกับลมเย็นๆในวันที่อากาศดี ไอ้แหลมตอบพลางยิ้มแห้งๆ ขณะที่ไอ้แหลมกำลังพยายามจีบบัวบานอย่างเนียนๆยายทองใบโผล่มาพร้อมกับคำพูดบาดลึก เออแหลมเอ้ยอย่าฝันเลยบัวบานเขาชอบคนรวย ไม่ใช่คนอย่างแกที่ขายปลาเค็มตลาดนัด ไอ้แหลมหันไปเถียงทันทียาย ใครบอกว่าผมขายปลาเค็ม ผมขายปลาร้าทอดกรอบรสชาติแซ่บเวอร์ บัวบานแอบอมยิ้มเบาๆก่อนจะพูดขึ้นว่า จริงๆฉันชอบคนตลกนะ ไอ้แหลมตาโตจริงเหรอ เดี๋ยวผมเล่ามุกใหม่ให้ฟัง ทำไมหมาถึงไม่ยอมใส่รองเท้า เพราะมันกลัวว่าจะโดนล้อว่าตูบไงล่ะ บัวบานหัวเราะจนน้ำตาเล็ดส่วนยายทองใบส่ายหัว คืนหนึ่งมีงานประกวดยอดมนุษย์ หมู่บ้านหนองกะปิ ไอ้แหลมตัดสินใจลงแข่ง เพื่อพิชิตใจบัวบาน โดยมีเจ้าตูบเป็นผู้ช่วยคู่ใจ ระหว่างการแข่งขันไอ้แหลมโชว์ความสามารถในการเต้นเพลงลูกทุ่ง พร้อมกับเจ้าตูบที่กระโดดโลดเต้น ราวกับจะเป็นสมาชิกวงบอยแบนด์ แต่แล้วจุดหายนะก็เกิดขึ้น โครม เสียงดังสนั่น เมื่อเจ้าตูบเผลอชนเวที จนพังยับเยินทุกคนในงานตกตะลึงยกเว้นยายทองใบที่หัวเราะจนสำลักข้าวเหนียว ฮ่าฮ่านี่แหละสุดยอดมนุษย์ของพวกเอง ยายทองใบพูดพร้อมปาข้าวเหนียวใส่ไอ้แหลม บัวบานวิ่งเข้ามาหาไอ้แหลม ไม่เป็นไรนะฉันชอบคนที่ทำให้ฉันหัวเราะได้มากกว่าคนที่ชนะการประกวด ไอ้แหลมยิ้มกว้างหมายความว่า หมายความว่าเราเริ่มต้นจากเพื่อนกันก่อนได้ไหม บัวบานตอบพร้อมยิ้มหวาน หลังจากไอ้แหลมได้ใจบัวบานไปแล้ว แต่เรื่องราวไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะในหมู่บ้านหนองกะปิยังมีไอ้เต่า หนุ่มนักเลงปากหวาน แต่จริงๆกินขนมหวานไม่ได้เพราะฟันผุ ที่ประกาศกร้าวจะแย่งบัวบานมาเป็นของตัวเอง บัวบานเอ๋ย เธอรู้ไหมว่าฉันชอบเธอมานานแล้ว ไอ้เต่าว่าพร้อมทำหน้าเศร้าเหมือนหมาถูกเจ้านายทิ้ง บัวบานตอบกลับอย่างเฉียบพลันออ คุณเต่าเหรอคะ แต่ฉันไม่ได้ชอบคุณนะคะ ไอ้แหลมหัวเราะจนท้องแข็งส่วนไอ้เต่าหน้าแดงก่ำ เพื่อพิสูจน์ความรักชาวบ้าน จัดงานประกวดร้องเพลงคาราโอเกะ โดยมีบัวบานเป็นกรรมการพิเศษ ไอ้แหลมเลือกเพลง รักแท้แพ้แรงใจ และร้องออกมาด้วยเสียงที่บาดแก้วหูราวกับกระจกแตก โว รักแท้แพ้แรงใจ แต่ไอ้นี่แพ้แรงเชียร์ของยายทองใบแน่ ยายทองใบตะโกนแซวกลางเวที ส่วนไอ้เต่าเลือกเพลง ขอจองในใจเธอ แต่ระหว่างร้องเจ้าตูบกระโดดขึ้นเวที และร้องประสานเสียงด้วยเสียงแหบพร่าจนคนดูกรี๊ดลั่น นี่มันคอนเสิร์ตหมาหรือคนเนี่ย บัวบานหัวเราะจนตัวโยน ยายทองใบวางแผนลับโดยแอบบอกชาวบ้านว่า ไอ้แหลมกับไอ้เต่าต้องแข่งวิ่งรอบหมู่บ้าน เพื่อหาคนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับบัวบาน ใครวิ่งชนะคนนั้นได้บัวบานไป ยายทองใบประกาศอย่างภาคภูมิใจ ไอ้แหลมถามทันที แล้วถ้าผมวิ่งแพ้ล่ะ ก็ให้เจ้าตูบไปแทน ยายทองใบตอบพร้อมหัวเราะ การแข่งขันเริ่มขึ้นไอ้แหลมวิ่งนำด้วยความเร็วระดับนกกระจอกเทศ แต่จริงๆ คือนกกระจอกธรรมดา ส่วนไอ้เต่าพยายามเร่งฝีเท้าแต่สะดุดหินจนล้มคว่ำ เฮ้ย ไอ้เต่าล้มแล้ว ชาวบ้านโห่ร้อง ไอ้แหลมหันกลับไปช่วยไอ้เต่าลุกเร็ว เราแข่งกันด้วยความสปอร์ต สปอร์ตอะไร นี่มันแข่งกันตายชัดๆ ไอ้เต่าบ่น เมื่อการแข่งจบลงไอ้แหลมชนะแบบเฉียดฉิว แต่บัวบานกลับประกาศว่า ฉันไม่ได้อยากได้ผู้ชายที่วิ่งเร็ว ฉันอยากได้ผู้ชายที่ใจดีพอจะหันกลับมาช่วยคนอื่น ไอ้แหลมยิ้มกว้างหมายความว่า หมายความว่าฉันเลือกนาย บัวบานตอบพร้อมกอดไอ้แหลม ยายทองใบถูกจับได้ว่าแอบปล่อยหมาตัวใหญ่ ไล่กัดไอ้เต่าระหว่างการแข่งขัน เพื่อให้ไอ้แหลมชนะ ยาย ทำไมทำแบบนี้ ชาวบ้านถาม ก็เพราะยายอยากให้บัวบานได้ผัวดีๆไง ไม่ใช่พวกนักเลงฟันผุ ยายทองใบเถียง งานแต่งไอ้แหลมกับบัวบานกลายเป็นงานใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน แต่ระหว่างพิธีเจ้าตูบก็ขโมยแหวนแต่งงานไปกินเข้าซะได้ เฮ้ย ตูบคายออกมา ไอ้แหลมร้องลั่น เจ้าตูบตอบกลับไม่คาย ฉันก็อยากมีส่วนร่วมบ้าง ไอ้แหลมกับบัวบานไปฮันนีมูนที่ทะเลแต่ยายทองใบแอบตามไปด้วย ยาย นี่มันฮันนีมูนนะ ไอ้แหลมโวยวาย ก็ยายอยากดูพระอาทิตย์ตกดินด้วย ยายทองใบตอบ หลังจากกลับจากฮันนีมูนบัวบานประกาศว่าท้อง ทั้งหมู่บ้านดีใจยกใหญ่ บัวบานหน้าแดง เจ้าตูบประกาศว่ามันเบื่อที่จะเป็นหมาแล้ว และอยากลองเป็นแมวเหมือนแมวของบัวบาน ตูบ นายเป็นหมา ตั้งแต่เกิดจะมาเปลี่ยนสายพันธุ์ตอนนี้ไม่ได้ ไอ้แหลมบอก สุดท้ายไอ้แหลมบัวบานและลูกน้อย พร้อมเจ้าตูบและยายทองใบ กลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่นที่สุดในหมู่บ้านแม้จะมีเรื่องวุ่นๆตลอดเวลาแต่ทุกคนก็รักกันมาก จบบริบูรณ์ พร้อมเสียงหัวเราะกึกก้องทั่วหมู่บ้าน